เปิดประวัติท่านชายทั้งสี่ พระราชโอรส รัชกาลที่สิบ ปัจจุบันทำอาชีพอะไรบ้าง เจาะลึกประวัติท่านชายทั้งสี่ พระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ซึ่งปัจจุบัน พระราชโอรสทั้งสี่ ทรงพำนักอยู่ณนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา มีอาชีพมั่นคง จากเหตุการณ์สำคัญวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เนื่องในวัชรเรศร วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้น เสด็จกลับมายังประเทศไทยเป็นครั้งแรก ถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความประทับใจให้กับปวงชนชาวไทยอย่างล้นหลาม ทำให้เรื่องราวของท่านชายทั้งสี่ ได้รับความสนใจขึ้นมา จากคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเจาะลึกประวัติของท่านชายทั้งสี่ เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบเรื่องราวของแต่ละท่านมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นใครพร้อมแล้ว มาเจาะลึกเรื่องราวของท่านชายไปพร้อมกันได้เลยครับ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ พระองค์ทรงมีพระราชธิดาและพระราชโอรสทั้งสิ้น หก พระองค์ ในขณะทรงพระยศเป็นสยามกุฎราชกุมาร ทรงอภิเษกสมรสกับสุจาริณีวิวัชรวงศ์ โดยพระโอรสที่ประสูติแต่จารุณีวิวัชรวงศ์ได้แก่ จุฑานวัชระ วิวัชรวงศ์ วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ จักรีวัฒน์ วิวัชรวงศ์ และวัชรวี วิวัชรวงศ์ โดยมีประวัติที่น่าสนใจของแต่ละท่านชาย ดังต่อไปนี้ หนึ่ง จุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์ จุฑาวัฒน์ วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้วน ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นพระราชโอรสพระองค์โต ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแด่สุจาริณี วิวัชรวงศ์ และพระราชนัดดา ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ท่านชายจุฑาวัฒน์มีพระภารดา และพระกนิษฐา ร่วมพระมารดาสี่พระองค์ ได้แก่วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ จักรีวัฒน์ วิวัชรวงศ์ วัชรวี วิวัชรวงศ์ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา นอกจากนี้ ท่านชายยังมีพระเชษฐภคินี และพระอนุชาต่างพระมารดาอีกสองพระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรนทราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ท่านชายอ้วน สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาการบินและการบำรุงรักษา มหาวิทยาลัยไมอามี่ รัฐฟลอริดา และปริญญาโท สาขาวิทยาศาสตร์การบิน รัฐคอนเนตทิคัต ปัจจุบันพำนักอยู่สหรัฐอเมริกา โดยสมรสกับริยากอฟ สอง วัชเรศร วิวัชรวงศ์ วัชเรศร วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ้น ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจาริณีวิวัชรวงศ์ ทรงเป็นพระเชษฐา ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และเป็นพระราชนัดดา ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปัจจุบันท่านชายวัชรเรศร ทรงงานเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย บริษัทเมนี แอนด์กอร์ดอน โดยทรงพำนักอยู่กับพระมารดา พระเชษฐา และพระอนุชา ณ นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา สาม จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ หรือท่านอ่อง ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สาม ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจาริณีวิวัชรวงศ์ ทรงเป็นพระเชษฐา ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และเป็นพระราชนัดดา ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ท่านอ่อง จบการศึกษาณโรงเรียนพังโบน และโรงเรียนซันนิงเกลเบิร์กเชียร์ ประเทศอังกฤษ จากนั้นทั้งครอบครัวได้ย้ายไปพำนักยังสหรัฐอเมริกา และสำเร็จการศึกษาด้านจิตวิทยาและการแพทย์ จากมหาวิทยาลัยไมอามี่ รัฐฟลอริดา ด้านอาชีพปัจจุบันได้ก่อตั้งศูนย์แพทย์นานาชาติ จักรีวัชร ในนครนิวยอร์ก โดยให้คำปรึกษาเรื่องการรักษาโรคต่างๆ ทางออนไลน์เป็นประจำ สี่ วัชรวี วิวัชรวงศ์ วัชรวี วิวัชรวงศ์ หรือท่านอิน ประสูติเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สี่ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจาริณีวิวัชรวงศ์ และเป็นพระราชนัดดา ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และทรงเป็นพระราชนัดดา ในสมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ท่านอินจบการศึกษาปริญญาตรีสองสาขา ได้แก่ธุรกิจต่างประเทศและการคลัง ปริญญาโท สาขาบริหารธุรกิจ และปริญญาเอกในสาขานิติศาสตร์ อยู่ในวิทยาลัยกฎหมาย ปัจจุบันพำนักอยู่กับพระมารดา พระเชษฐา และพระอนุชา ณ นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา